ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูหญ้าแพงโกล่านะครับ หลังโดนฝนไปประมาณสองรอบนะครับ ก็ฝนตกผมก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ อันนี้ตัดตัดไปแล้วนะครับ อันนี้โดนฝนได้ประมาณสองรอบ ก็ประมาณสามอาทิตย์นะครับ หญ้าก็เขียวอย่างที่เห็นนะครับ ลุ้นให้มาอีกสักรอบสองรอบนะครับ จะได้ยาวมีตัดให้วัวกินนะครับ ก็ตัดปรับทั้งหมดแล้วนะครับ ครับผม ก็มีแต่หญ้าแพงโกล่าแล้วนะครับ ไม่มีหญ้าธรรมชาติหลงเหลือนะครับ มีก็เอ่อส่วนน้อยน้อยมากๆนะครับ ก็ตัดปรับทั้งหมดครับ ด้านนู้นจะเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ รอเอ่อฝนตกดีๆ ดินเปียกดีๆนะครับ ก็จะไถปลูกแพงโกล่าเพิ่มนะครับครับหญ้าธรรมชาติฤดูกาลนี้หน้าแล้งก็กลายเป็นสภาพสีน้ำตาลทั้งหมดนะครับ แห้งแล้งนะครับ ส่วนหญ้าแพงโกล่าของเราก็จะเป็นอย่างที่เห็นครับ เขียวครับ ทนแล้งทนฝน ทนน้ำท่วมนะครับ ตัดให้วัวกินง่ายนะครับ การจัดการง่ายนะครับหญ้าแพงโกล่า ไม่คันไม่บาดผิวหนังนะครับ ไม่เหมือนหญ้าชนิดอื่น ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูแล้วก็สดชื่นดี วัวก็กินดีนะครับ ครับผม ก็ของผมก็ปลูกประมาณนี้นะครับ ทางด้านทางนู้นก็ปลูกตอนเข้าหนาวเข้าแล้งพอดีนะครับ ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็รอลุ้นนะครับ ให้ฝนตกเยอะๆนะครับ ก็จะไถโซนทางด้านนู้นเพิ่ม เพื่อปลูกให้เต็มพื้นที่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเลย เพราะว่าก็มีแต่เรื่องหญ้าๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาอัปเดตให้ชมนะครับ ก็มีแต่เรื่องหญ้าๆนะครับ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์แบบไหนดีก็ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ